กราบสวัสดีวันนี้มาอยู่กันอีกแล้วกับพ่อหนุ่มอาบูดาบีนะ วันนี้กลับมาค่าย pg ขวัญใจคนเดิม วันนี้มากับเกม Rooster Rumble นะพญาไก่ชนพญาไก่ชนจะเป็นยังไงวันนี้ ลองเล่นบ้าง โอ้มาดู ตอนแรกก็อย่าเพิ่งเล่นนะ มาดูอัตราการจ่ายมันก่อนว่ามันจะจ่ายยังไง อัตราการจ่ายจ่ายยังไงนาะอย่าเพิ่งนะ อัตราการจ่าย มันจะจ่ายเอียงไร โอ้โหนี่ไง Y Y เข้า ปึ๊บปึ๊บโอเค A K Q J สิบ แล้วสุดสุดที่คูณห้านะ สุดที่คูณห้าอันนี้ก็เป็น future นะ เข้า free spin นะครับพญาพญาไก่ทองคำหรือเปล่าเขาเรียก <laughs> พญาไก่ทองคำนี่ ถ้าเข้าไก่ไก่ทองมาสามตัวจะเข้า scatter นะ นี่เรียงกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บพับ โอเค รู้เรื่อง มาเริ่มกันเลย เริ่มกันถือสวยเลย เอา bet แล้วเท่าไหร่ดีวะ วันนี้ตังค์เยอะอยู่นะ ว่าจะถอนเงินออกนะ แต่ยังไม่ถอนเลย <laughs> บวกมายังยังเอาไว้อยู่เลย มา วันนี้จะปั้นเกมพญาไก่ชนแล้วกัน เริ่มที่ bet ละเท่าไหร่ดีวะ เอ้า bet ละสองร้อยแล้วกัน สองร้อยเปิดมาสวยๆแล้วกันหมุนมือ แต่เกมนี้ไม่สามร้อยแปดสิบว่ะ แต่เกมนี้ไม่มี free spin นะ มันต้องหมุนเข้าเองนะ เออ เกมนี้ไม่มี free spin เราต้องหมุนเข้าให้เอง มันต้องลองดูป่ะว่า free spin มันจะเข้า ว่าจะกดได้นานแค่ไหนโอ้ยเก้าไอ้ scatter มาตัวเดียวเอง อืมไป bet ละสองร้อยดูดิว่าเข้า scatter นี่เคเข้า scatter เนี่ยมันจะ มันจะได้กันเท่าไหร่กับ bet ละสองร้อยนะ มันจะเข้านานไหม หมุนมือจะเข้านานไหมต้องหมุนไปเรื่อยๆอ่ะ ตอนนี้ต้องทุนกันเยอะ ทุนสองแสนนะ ก็บวกกำไรกับเกมหลายเกมที่เล่นมา เออ ไป ไปกันเรื่อยๆเลย ไปกันเรื่อยๆ โอ้โห อย่างเงียบขนาดนี้ <laughs> โอ้ยังพญาไก่ชนยังมาแค่ตัวเดียวกับเจ เจมาแค่สิบบาท <laughs> โอ้โอ้คูณสามโอ้ติดแค่คูณสามเองเฮียมาเต็มตารางเลยวันนี้วันนี้ไก่ขาวเฮ้ยไก่ขาวมาสิบด้วยสิบมาสี่สิบบาท คูณสองนะเมื่อกี้ โอ้ตันแค่คูณสามคูณสองคูณสามไป เฮ้ยถ้า scatter เข้าเนี่ยก็ก็คือแบบ เห็นเห็นเขาเล่นไง เห็นเขาเล่นเยอะอยู่นะเกมนี้ มันก็แตกดีอยู่นะ โอ้ไก่ขาวมา โอ้คูณสองมาสามร้อยเป็นแปดร้อยหกสิบคูณอีกดิ ไม่คูณวะแถวแรก แถวแรกต้องมานะ โอ้สเก็ต โอ้โหมาเนี่ยอะไรเนี่ย อือแปดร้อยสามสิบว่ะ ก็คือ bet ละสามเอ้ยสองร้อย bet ละสองร้อยได้มาเมื่อกี้ประมาณห้าหกร้อยนะ เออ ลองดิว่าจะเข้า free game ไหม ลองหมุนไปเรื่อย ถ้ายังไม่เข้านะจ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 ะซื้อแบบกด auto นะ ลองกด auto ดูเดี๋ยวลองไปเรื่อยๆก่อน ไป bet ละสองร้อยเบาๆพอ ไม่โลภมากนะไม่โลภมากเหมือนหลายๆเกมที่ผ่านมาใส่ bet ละพันโอ้โหอย่างบ้าบอกเลย ก็ยังนะยังยังไม่มานะก็ไก่ธรรมดาเมื่อกี้เมื่อกี้ไก่ธรรมดามาโอ้โหมาเลยสองร้อย คูณสองนะคูณสามมาแล้วคูณสี่ไหม คูณสี่มาอีกไหมเนี่ยอืมวายเต็มสิบเต็มตาราง นี่คูณห้าว่ะตันคูณห้าว่ะพันเก้าพันสองแล้ว อือไก่ขาวมาคูณหกคูณเจ็ด เท่าไหร่เนี่ยได้สองพันสี่นะ สองพันสี่ก็คือถือว่าได้อยู่ เฮ้ยสเก็ต scatter มาเนี่ยก็คือแบบมาแค่ตัวเดียวนะสังเกตดูหลายหลายรอบที่ผ่านมานะ หลายรอบที่ผ่านมาก็คือมาแค่ตัวเดียวโอ้เอ โอ้ เกมนี้ครับแบบมันจะตกไหลไปเรื่อยๆนะครับมันคูณนะโอ้ย scatter เหลือตัวเดียวนะ ลุ้นแค่ตัวเดียวมันจะมาไหมแถวสุดท้ายแล้ว แถวสุดท้ายแล้วแถวสุดท้ายแล้วโอ้โหเลยป้ายอีกแล้ว เลยป้ายโอ้โหยังมีโอกาสได้ลุ้นอยู่นะ ขออย่าเลยป้ายก็พอ เราลุ้นไก่ไก่ทองคำแค่ตัวเดียวนะมันจะเข้าไหมโอ้ไม่มา โอ้ขาดแค่ตัวเดียวครับขาดแค่ตัวเดียว ขาดแค่ตัวเดียวเข้า scatter เนี่ยอืมไก่ ตกลงมาอีกคูณอยู่ไหมไม่คูณนะ เดี๋ยวลองหมุนไปเรื่อยๆก่อนนะ ลองหมุนไปเรื่อยๆก่อนโอ้โหไก่ อืม ไม่รู้ว่าเป็นเกมใหม่หรือเกมเก่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเลยอยากลองเล่นดูเห็นภาพมัน ภาพหน้าเกมมันสวยไงโลโก้มันสวยโอ้โหเต็มตารางเลยเมื่อกี้ ร้อยยี่สิบนะเมื่อกี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทุนนะเมื่อพอเล่น bet ละสองร้อยมันได้มาร้อยยี่สิบบาทเอง โอ้โห อย่าทำกับอาบูดาบีนะ อาบูดาบี ไม่เอานะอย่างเงี้ย ขอเน้นๆดอกนี้โอ้โหสองตัวเมื่อกี้ scatter มานะ มาแค่สองตัว โอ้โห ลองลุ้นลองลุ้น มันจะเข้าไหมลองมันจะเข้าไหม เดี๋ยว จาก bet ละสองร้อยเราจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะ ลอง ลองดูผลประกอบการไปเรื่อยๆก่อน ถ้าผลประกอบการยังไม่มาก็จะเพิ่ม bet ไปเรื่อยๆ โอ้โห scatter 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 มาไหม โอ้โห เลยป้ายไหม เลยป้ายไหม เลยป้ายอีกแล้วครับท่าน ทำไมชอบเลยป้ายอย่างนี้เล่าเออ ยังนะยังนะ โอ้ยังเลย เฮ้ยลุ้น scatter หลายรอบแต่ยังไม่มานะ scatter ก็ยังไม่มาอยู่ดี มีมีโอกาสได้ลุ้นหลายรอบอยู่นะ มานะ ขอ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 แล้วกันขอเพิ่ม bet เพิ่ม bet ละห้าร้อยแล้วกัน เฮ้ยเรากดมือไปหลายครั้งแล้วนะ ลองจะกด auto auto กับ bet ละห้าร้อยนะขอสิบครั้งนะสิบฟรีสิบสิบ spin นะให้มันกด auto ลองดูดิมันจะเข้าไหม โอ้โห bet ละห้าร้อย ว่าเกมนี้จะบวกไหมนะ ถ้าบวกก็คือแบบแยกย้าย ขอกำไรแบบเน้นๆสักหน่อยครับ ขอหลักหมื่นนี่แหละกำไร ไม่เอาเยอะ อือหือ ยังไม่มาอยู่ดี ที่ไก่ทองคำมา มา มา มายากอยู่เนี่ย โอ้คิวมา โอ้ยยังยังนะ ร้อยห้าสิบบาทเอง โอ้ยคูณสอง อือหือ ยังอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้เราใส่ bet ละห้าร้อยไป auto ใช่ไหม เดี๋ยวตอนนี้เรามากดเป็นกดกดมือแล้วกัน กดมือ ลองกดมือนี้มันจะเข้า scatter ไหม โอ้โหยังยังยังนะยังนะ ก็ยังไม่ไม่มาอยู่ดีนะ เมื่อกี้ซื้อไปสิบครั้ง หมุนไปสิบครั้ง ดูดิมันจะมาไหมโอ้ยเค เคมาได้เนี่ยคูณสองโอ้ยได้แค่คูณสองเอง ไปกันต่อเลยนะ โอ้ยัง ทำไมเห็นคนอื่นเขาเล่นเขาเล่นเข้าสเก็ต scatter ดีจังวะ ทำไมอาบูดาบีมาเล่นทำไมทำไมไม่เข้าเลยวะ <laughs> โอ้ยเฮ้ยแค่นี้เนี่ย เหลืออีกตัวเดียวโอ้โหได้เท่าไหร่ได้แปดร้อยกำไรกำไรสามร้อยนะเมื่อกี้ กำไรแค่สามร้อยนะ กำไรสามร้อยโอ้ โอ้นะ โอ้นี่ไม่ได้ดิไม่ได้ไม่ได้ไม่ตอนนี้ไม่ได้ ไปหมุนกันต่อเลย กดมือกดมือกดมือ กดมือเรื่อยๆเลยเฮ้ยทำไมตังค์ลดวะเหลือแสนแสนเก้าแล้วเนี่ย เหลือแสนเก้าแล้ววะ เหลือแสนเก้าวะ โอ้โหทำไมตังค์ลดอย่างเงี้ย อือหือ scatter ไม่มา scatter ไม่มานะ โอ้ยไก่ เฮ้ยไก่ทองคำทำไมเข้ายากจังวะเฮ้ยเจ็ดร้อยยี่สิบห้าบาทได้กำไรอยู่ กำไรสองร้อยกว่าบาท <laughs> กำไรก็สองร้อยเองเออสิบสิบมา โอ้โหได้แค่คูณสองยี่สิบห้าบาทไม่พอไม่พอ ไม่พอนะยังไม่พออยู่ดีนะ เออ วาย วายมาเออ วายเข้า หกพันเออหกพันมาหกพัน หกพันอยู่หกพันอยู่หกพันสามเจ็ดสิบห้าบาทไปไปเรื่อยๆเมื่อกี้คูณสามนะ มัน วายเข้าไงเมื่อกี้ วายมันเข้า มันติดคูณไง มันติดคูณไปเรื่อยๆนะเกมนี้ ไปไปเรื่อยเลย โอ้โหเนี่ยสิบ ต้องดูแถวแรกเลยนะ โอ้ไก่ชนกับสิบเข้าไป เดี๋ยวเรา เรายังไม่เพิ่ม bet นะขอ bet ละห้าร้อยก่อนแล้วกันนะ ยังไม่อยากโลภมากตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวมันจะหัวร้อน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆปั้นนะ ให้ bet ละห้าร้อยถือว่าเยอะอยู่นะ <laughs> ตื่นเต้นกันนะเนี่ย หมุนมาตั้งหลายครั้งยังไม่เข้า scatter เลยเออ เรียพันพันเอ็ด ก็ยังถือว่ายังไม่ได้น้อยอยู่ ขอบวกขอบวกขอบวกเยอะๆแล้วกันโอ้ยเก้าเข้า Y Y เข้ามานะ Y เข้าอยู่นะ Y เข้าแต่มันไม่ไม่ไม่มีไม่มีตัวคู่ไง ไป อือหือยังไม่มานะ หมุนกันเรื่อยๆนะ พอดีแม่งเอากำไรมาเล่นไง กำไรมาเล่นลองดูดิ เมื่อวานก็ไปบวกกับค่ายจิริมาโอ้โห เกมอะไรไม่รู้จำไม่ได้ เขาบวกดีอยู่นะแล้ววายเข้า scatter ด้วย ไม่ดูดิ เดี๋ยวขอยังกดมือเบาๆก่อนนะ กดมือเบาๆนะ มาขอซื้อขอ auto แล้วกัน ลองแบบดิให้มันกดให้ดิ <laughs> เมื่อยมือ เมื่อยมือแล้ว <laughs> เมื่อยมือแล้ว เมื่อยมือไงเออ อย่างเงียบดิ โอ้โหเจมาดิเจมาห้าสิบบาท กำไรยังไม่ถึงเลยไอ้ทุนยังไม่ถึงเลย เอ้ย รอรออย่างเดียวรอแถวแรกแถวแรกก็ รอลุ้นแบบ ไอ้ไก่ทองคำเนี่ย เห็น มันเข้า feature เข้า feature นะ อือสิบเข้าห้าสิบบาทคูณสองนะเมื่อกี้คูณสามมานี่แปดร้อยยี่สิบห้าบาท อือทำไมเป็นอย่างนี้แล้ว <laughs> ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ โอ้โหเลย เกมนี้
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
เกมนี้แม่งเถื่อนจริง
บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
โอ้โห scatter ก็มาทีละตัวสองตัวเฮียอย่าเลยป้ายนะ โอ้โหไม่มา ไม่มานะเมื่อกี้เลยอีกแล้วโอ้โห ก็ยังนะ แค่ตังลดลงเรื่อยๆนะ โอ้โหอย่าเดี๋ยวว่า ลดถึงแสนแปดแล้วตอนนี้โอ้ยเจเจเข้าคูณสองนะคูณสาม Y กับ scatter เข้าแต่ยังไม่มีคู่ ไปเหลือกันอยู่เก้าครั้งแปดครั้งแล้ว เฮ้ยทำไมหมุน auto ทำไมเข้า เข้ายากขนาดนี้นะ โอ้ย โอ้ย K เต็มตารางกับ Y สองพันสองร้อยห้าสิบ อือหือ bet ละสอง bet ละห้าร้อยนะเมื่อกี้ได้มาสองพันสองร้อยห้าสิบ ไปเรื่อยๆเลย เฮ้ย อย่าว่านะ <laughs> อย่าว่าก็พอ อือหือเอเมื่อกี้เมื่อกี้ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท เอ้ย ไอ auto หมดแล้ว auto หมดแล้วก็หมุนมือเหมือนเดิมหมุนมือแล้วก็มากลับซื้อ auto ไป หมุนมือไปก่อนโอ้โห K K เข้านะ K เรียงกันแบบเรียงกันเป็นแนวเฉียง โอ้โห ยังนะโอ้โหรูปอะไรโอ้ตีนไก่เหรอเขาเรียก A เข้า สองร้อยนะเมื่อกี้สามร้อยห้าสิบยังไม่ได้ ยังขาดอยู่ยังขาด เฮ้ยทำไมยิ่งเล่นยิ่งลดวะ มันจะไม่แตกให้เหรอแต่เราเล่นมายังไม่เข้าเลยนะยังไม่เข้าฟรีเกมเลย เมื่อไหร่จะเข้าเนาะ เราหมุนไปเรื่อยกัน มันจะมาไหม ไม่มานี่ก็ยากเกิน ไม่มานี่ก็โอ้โหอย่าอย่านะ อย่านะ โอ้โห ได้ลุ้นอยู่นะได้ลุ้นอยู่นะ ให้มันตกลงมาเป็นไก่ก็พอขอแค่นี้ตกมาเป็นไก่ก็พอไม่มีไก่ ไม่มีไก่นะลุ้นอีกลุ้นอีก scatter นะลุ้น scatter นะ scatter ตัวเดียว โอ้โหไม่มาว่ะ ขาดแค่ตัวเดียวเอง ขาด scatter ตัวเดียวนะเก้าเข้าเมื่อกี้เก้าเข้าจะได้กี่บาทวะไว้คูณสองได้เจ็ดสิบห้าบาท อ๋อยังอยู่นะ น่าไปเข้ายากอยู่นะเข้ายากเข้ายาก หมุนจน มือแฉะแล้วตาแฉะดิ <laughs> มือแฉะอะไรล่ะ ลุ้นจนตาแฉะแล้ว นี่ พญาไก่ชนอย่าทำเส้นกูนะ พญาไก่ชนอย่าทำเส้นอย่างนี้ดิ เห็นไหมนี่มันจ้องกันอยู่นี่จ้องกันจะตีแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โหสิบเข้ากับ เค ไม่ไม่ใช่ดิ เค กับ โอ้โหเก้าร้อยห้าสิบบาท เฮ้ย ถ้าตังค์ลดลงแบบนี้จะไม่ได้แยกย้ายเหรอเฮ้ย ถ้าแสนหนึ่งถ้าเหลือแสนแสนเดียวนี่แยกย้ายเลยเนี่ยโอ้โห เสียกี่บาทแล้วเนี่ย ยังเงียบอยู่เลยหมุนมาตั้งนานยังเงียบเลยนะ โอ้โหหมุนมาตั้งนานยังเงียบเลยเนี่ย หมุนมาตั้งนานยังเงียบอยู่เลย โอ้โห หมุนจนจิ้งหรีดร้อง โอ้โหเลยเนี่ยยัง ก็ยังเข้าช้าอยู่นะ เฮ้ยเล่นมาตั้งหลายเกมอย่ามาเสียเกมนี้ไม่ได้นะอุตส่าห์ปั้นมาเนี่ย อุตส่าห์จะปั้นมาได้จน เหงือกแห้งเลย <laughs> โอ้โหวายเข้า วายเข้าเมื่อกี้ได้หกร้อยยี่สิบห้าบาทเอง ติดแค่คูณสองนะเมื่อกี้ติดคูณสองมาสิบอีกวันนี้ปึ๊บ scatter เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า มา ขอหนักๆแล้วกัน ไม่ไหวแล้วไป อ auto free spin ไอ auto สิบครั้งพอ กับ bet ละพันเปลี่ยนแล้วไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวจริงๆ เออเออคูณอีกดิ จบที่เท่าไหร่จบที่เก้าหนึ่งหมื่นห้าร้อย ยังอยู่ เราจะตามเราจะตามเงินเงินกลับคืนตอนนี้ มาเหลือหกครั้ง auto นะ แต่กดมายังไม่เข้า free spin เลย รอแต่ scatter เข้าเองนะเออนี่ไก่มาเขานี่แต่มาแค่ตัวเดียวเองมันไม่พอไง มันมาตัวเดียวมันไม่พอไง มันต้องมาสามตัวมันค่อยเข้าให้เข้า free game ให้นะไอไก่ทองเนี่ย ทำไมเกมเข้าเข้ายากอยู่นะ แล้วแล้วเสียไปหลายบาทเลยเนี่ย เออ ยังเงียบอยู่นี่ auto หมดแล้วนี่ไปหมุนมือเหมือนเดิมหมุนมือสักประมาณ ไปเรื่อยๆก่อน เฮ้ย bet เราเพิ่มขึ้นมา bet ละพันเลยนะ เพิ่มขึ้นมา bet ละพันแล้ว โอ้โหเลย scatter มาให้กูลุ้นแบบลุ้นแค่ตัวเดียวอ่ะมันต้องมีแค่มันมีสามตัวไง ยังเงียบอยู่นะ โอ้โหเหี้ยไก่ขาวมาแค่พันเดียวเองให้มีคูณสอง เออ ไก่ขาวมาค่าไก่ขาวมามันได้น้อยไงอันนี้สิบมาแค่ได้ห้าสิบบาทเอง เออโอ้เก้าเต็มตารางกับเจมาเท่าไหร่เนี่ยคูณสองเหรอ ได้สามร้อยโอ้นึกว่าได้เยอะ เห็นแตกเต็มตารางไงมันนึกว่าได้เยอะที่จริงแม่งได้สามร้อยเอง โอ้ได้น้อยแม่ เฮ้ย หกพัน คูณอีกดิโอ้คูณจบแค่หกพันนะคูณสาม bet ละพันคูณสามได้หกพันโอ้ ก็ถือว่ายังไม่ ไม่ดีใจอ่ะยัง ตอนนี้ยังใจสั่นเลยเนี่ย โอ้โห ใจสั่นเลย ปั่นมาตั้งนานโอ้โห กลุ่มใจจริงๆเลยกู โอ้โหยังไม่มาอีกแล้ว โอ้โหเฮียไก่ J Y Y มา Y มาเออสองพันหก มาอีกคูณอีก A มาพันแปด เจ็ดพันห้าคูณสี่มาโอเค โอ้ยคูณอีกจบ เก้าพัน เก้าพันหนึ่งร้อยนะ คูณห้าเบ็ดละพัน ว่าทำไม เล่นเยอะก็ เล่นเยอะก็เสียวนะ เล่นเยอะมันเสียวไง อย่าว่าไม่เสียวนะเฮ้ยโคตรเสียวเลยเนี่ย โอ้โหเลยยังก็ยังไม่มา ใจเต้นตึบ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 วะเนี่ย เงียบหายไปหลายตา <laughs> เงียบหายไปหลายตา โอ้โห โอ้โหเข้าอีกดิ เจ็ดพันแปดคูณสามมา Y สองตัวเลยตอนนี้อือหือมาอีกคูณอีกอือหือ A เข้าพันหกหมื่นแปด เอ้ย หมื่นแปดหกร้อย ตอนนี้ได้มามายังไม่ ยังไม่ได้นะ เราก็ยังเสียอยู่ยังไม่บวกนะกับเกมนี้ เพราะตอนแรกเรามีตังไปเรามีตังสองแสนกว่าไง แต่ตอนนี้มันเหลือแสนเจ็ดไง เราต้องตามตามทุนกับเกมนี้คืนก่อน ไม่รู้จะได้กำไรไหมเนี่ย เออ แต่เกมนี้มันแตกยากนะเออ มาเล่นมาเล่นครั้งแรกนี่แตกยากจริงๆ กับเกมนี้เนี่ย ของค่าย พี จี นะเกมนี้ โอ้โห scatter มากับไก่ขาว วายเข้าไหม วายไม่เข้านะเมื่อกี้ อืม J มาสามตัวได้เท่าไหร่เนี่ย J มาสามตัวได้ห้าสิบบาท เออยังอยู่นะเฮ้ยเมื่อกี้ เฮ้ยยังนะ มันไก่ขาวมาโคตรบ่อยนะไก่ขาวเนี่ย ได้สองร้อยห้าสิบบาทกำไรเมื่อกี้ เออไป scatter ไป scatter มา ขอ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 แบบ เฮียอืมวายกับวายกับนี่มา ขอแบบเทอร์โบด้วยกันนะ อืมก้าวเข้า มานะ เทอร์โบนะ เทอร์โบนะ อืม K มา K มาแค่ที่สี่ร้อยเองเหรอ ก็ยังไม่ได้อยู่ดีวะ ก็ยังนะ อืมเก้า โอ้โหเฮีย ยังนะโอ้โห ยังนะเล่น bet ละพันได้ได้ทีละ หกร้อยอันนี้โอ้โหสี่พันเมื่อกี้คูณอีกติดติดที่คูณสี่เอง อือหือเนี่ย เดี๋ยวขอลองแล้วกันเมื่อกี้เรา เรากด เรากดเทอร์โบเท่าไหร่วะเรากด auto auto ไปสิบครั้งนะตอนนี้ขอสามสิบครั้งแล้วกัน โอ้สามสิบครั้งเป็นเงินกี่บาทเนี่ย สามสิบครั้งเป็นเงินกี่บาทเนี่ยโอ้โห bet ละพันเลยนะลุ้นเลยนะขอกันนะขอเจ็ดพันแปดเฮ้ยหมื่นห้า คูณอีกสองหมื่นเฮ้ย เฮียไม่ไม่ขอขอคูณห้าขอคูณห้า จบที่เท่าไหร่สองหมื่นสี่นะ โอ้ แต่อยากอยากเข้า scatter ไหม scatter แม่งกว่าจะมาให้ไม่มาให้สักทีหมุนตั้งนานแล้วเนี่ย แต่ตอนนี้ก็ได้ หมื่นแปดแล้ว เออ ยังนะเอ้ยคูณสองเก้าร้อย เท่าไหร่นี่ติดแค่ เฮ้ยตันแค่คูณสองเอง โอ้โหยังเงียบอยู่ ไปไปเรื่อยๆ ไปอีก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 ยาวไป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  ยาวไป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  อือหือเมื่อกี้อะไรเนี่ยห้าสิบบาทเลยเมื่อกี้ เฮ้อ เหนื่อย เหนื่อยเลย โอ้โหเหนื่อยกับเกมนี้จริงๆไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง เออเลยหมดแล้ว auto หมดแล้วเมื่อกี้สามสิบครั้งให้หมดเร็วยังวะ ไปหมุนมือเลย โอ้โห สามพันนะเมื่อกี้ได้อะไรเนี่ยอือสองพันห้า ห้าพันห้านะเมื่อกี้โอ้เต็มตารางเมื่อกี้ คูณอีกโอ้ scatter scatter ไหม scatter มาช้ามามา มายากจังวะ อืม มันก็มายากเกิน ไปนะ เฮ้ยแต่เกมนี้มันเต็ม max เท่าไหร่วะ เกมนี้มันเต็ม max แค่สองพันเหรอไปรอสองพันแล้วกัน แต่เกมอื่นเห็นเห็นแค่เต็ม max แค่พันพันพันหนึ่งนะ ไป อือเจเข้า เฮ้ อ เหนื่อยใจจริงๆขอแล้วกัน กด auto แล้วกันโอ้โห ห้าพันนะ คูณอีกดิโอ้คูณสองนะ มันหรือมันจะมาช่วงท้ายๆวะ คิดว่านะ คิดว่านะ แต่เราเพิ่ม bet นะนะ bet ละสองพันนะเนี่ย ชอบใส่หนัก <laughs> ชอบใส่หนักอยู่แล้วไอ้หมื่นสองเมื่อกี้คูณจบแค่คูณ หมื่นสองนะเมื่อกี้ อย่าหาว่าไม่ดีใจนะ เสียอยู่ไงเลยไม่อยากดีใจ ตามทุนนี่ ต้องตามทุนกลับเนี่ย โหสามพันเอ็ด ให้หมดเร็วเกินวะ ไป เฮ้ยลังเลวะไม่กล้ากดวะ สามสิบครั้งออโต้ ไปไปเลยกัน เออ ไหนก็ไหนไหนแล้ว ไหนก็ไหนไหนแล้วนะ มาไปให้สุดดิ มา <laughs> มาขนาดนี้แล้ว มาขนาดนี้ไปให้สุด โอ้โห ประมาณพันสองนะ คูณสี่นะตันแค่คูณสี่ อือโอ้ เนี่ยอะไรเนี่ย ไปเลยเนี่ยโอ้โห scatter รอ scatter เนี่ยต้องมาล่ะต้องมาล่ะให้กูหน่อยให้กูหน่อยให้กูหน่อย ไอ้เหี้ยเสียหลายเสียหลายบาทนะเนี่ยให้หน่อยเถอะ ให้หน่อย ไก่ทองตัวเดียวเนี่ยขอหน่อยเถอะ วายเมื่อกี้วายนะคูณสี่นะ ขอเถอะขอเถอะ ขอให้กูเถอะ โอ้โห ไม่มานะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
โอ้โห เงียบหงอยเลย โคตรเงียบบอกเลยว่าเงียบหงอยตอนนี้โคตรหงอย หงอยนะดอกนี้ เฮ้อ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  โอ้โห เหลือสามครั้งนะกับ auto โอ้เหนื่อยเลย โอ้ ถอนหายใจรัวๆโอ้หมื่นสองเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยสองหมื่นเจ็ดเมื่อกี้ ก็ยังไม่ดีใจอยู่ดีเหรอวะ ไอ้เหี้ยเสียไปหลายบาทนะ อยากเข้านี่แหมอยากเข้า scatter แหมอยากให้อยากอยากรู้เนี่ยบวกเท่าไหร่นี่ไง เออ บวกให้ดูหน่อย หมื่นสาม ขอเถอะ ขอเถอะรอนานแล้ว พญาไก่ชน พญาไก่ชนรอนานแล้วนะพญาไก่ชนเออ มาให้เร็วๆหน่อยดี เดี๋ยวไปต้มนะเฮีย ตีแพ้ไปต้มแม่งเลย อยากกินต้มไก่พอดีนะ อยากกินต้มไก่พอดีเลยโอ้โห ไม่กินไก่ขาวหรือไก่แดงนะ อยากไปต้มได้สองตัวเลยเนี่ยไม่มาให้กูเนี่ย โอ้โห โหเหลือสิบสามครั้งตอนนี้โอ้โห อืมเหนื่อย เหนื่อยใจ เหนื่อยใจจริงๆโอ้โหห้าพันแปดนะเมื่อกี้ เอ เต็มตารางแล้วนะอือคูณมาห้าพันสอง โอ้ เฮ้ย เออ โอ้โห เอ มาเมื่อกี้เข้าให้หน่อยดิ ก็ยัง เหลือเหลือเหลือตังโอ้โห ยังนะยัง ไม่เป็นอย่างนี้แล้วนะหมุนมือแล้วกันหมุนมือเองแล้วกันไม่ auto แล้วล่ะ ไม่ auto แล้ว เฮ้ย ไม่สวยว่ะ ลอง bet ละร้อยกัน ลอง bet ละร้อยนะขอ auto สัก กด auto สักสามสิบครั้งพอ ไม่สวยล่ะ จบนี้ก็แยกย้ายแล้ว ถ้าไม่มาจริงนี่ โอ้เสียรายบาทเลยเนี่ยเหนื่อย กุ้มเลย กุ้มเลยดอกนี้ อืมไป โอ้โห โอ้โหเลย ดอกนี้เจ็บใจจริงๆ ดอกนี้เจ็บใจจริงๆ โอ้โหเอ้ยอืมเข้าฟรีแล้ว กูเล่น bet ละร้อยเพิ่งมาเข้าฟรีกูนี่นะ โอ้โห รอตั้งนาน เพิ่งมาเข้าฟรีให้ free spin ให้ โอ้โหดูนะ free spin มันจะเป็นยังไง free spin มันจะได้เท่าไหร่ bet ละร้อยพอกูเล่น bet ละพันสองพันไม่เข้าฟรีให้กูอะเออ ไม่เข้าฟรีให้นะ อืม โอ้โห ได้เท่าไหร่เนี่ย ได้น้อยอยู่นะ ได้น้อยได้น้อย เข้าฟรีได้น้อยอยู่ จะจบที่เท่าไหร่เนี่ย คูณสิบนะ ตอนนี้คูณสิบอยู่ มาเหลือ free spin หนึ่งครั้ง กับ J คูณสิบสองได้เท่าไหร่วะเนี่ยเหลือฟรีหมดแล้ว free spin หมดแล้วหมดแล้ว อือเท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่วะ เออเท่าไหร่ มาคิดยอดให้ดิ คิดยอดมาดิเท่าไหร่ คิดยอดให้ดิโอ้โหห้าพัน ห้าพันห้าแปดสิบ ห้าพันห้าแปดสิบ ไป โอ้เท่าไหร่เนี่ย ไปหมดตอนนี้ก็แยกย้ายละ เสียเยอะ เหลือสิบสี่ครั้งไง auto เนาะ auto เหลือสิบสี่ครั้ง หมุนมือแล้วแม่งเหนื่อยใจจริงๆ ให้มันกด auto ให้เลย เออ ยังไม่มาให้อยู่ดีนะ ก็ยังไม่มาให้อยู่ดีนะ เออเฮ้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 อ เหนื่อยเหนื่อยใจจริงๆ ทำไมทำกับข้าอย่างนี้ โอ้โห หมดแล้วนะ วันนี้เจ็บหนักกับพญาไก่ชนไปโคตรเยอะเลยไป ไว้ไวใหม่กับเกมหน้าจะไปตามทุนคืนคืนกับเกมไหนรอดูนะไป ไปแยกย้าย